โอ้ยจังไข่
อันที่จริงเนี่ยอัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเด้อข้าวเที่ยงบ่คือข้าวบ่าย
สวัสดีพี่น้อง
จากกินเลยนะ
กิน
ที่จริงเขาใช้หัวจิงไข่นำ
มันบ่ทันแล้ว
ต้มใส่น้ำเลยหอดเลยเด้
บ่อันนี้นะ
ข้าวซอยใส่ต่างหากคือรับเท่านี่บ่
อืมแต่ว่ามันบ่ทัน
มันเบิดแล้ว
เนี่ยโอ้ยจังไข่เอามาเบิดแล้วใส่ใส่เบิดแล้วใส่ต้มเบิดแล้ว
อัน ไป
อืม อืมสม
ขึ้นเขา ขึ้นเขาอย่างเขาจะเข้าบ่ายแล้ว
บ่มีแต่ขั้น
มีไหมล่ะ
คุณละขั้น
จะมีแหละ
อืม
ชิมของเพิ่นก่อน
ครั้งแรกข้างหน้า จังเปลี่ยนใหม่
แซ่บบ่
ผักกาด
กินแล้ว เอากินผักกาด
หลับสดตัวค่ะมันก็สดดิ
อืม ครับเจ้า
อืม
อืมผัก
ไม่
อืมผักนี่ผัก
อืม พักที่ห้าหมักกันเนาะ
เขา
ข้าวข้าวทอง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อ เมนูต่อไปพี่น้องจะไปกินลูกชิ้นน้ำเพลิน กินอย่างเดียว
ไม่ละห้าบาท
ฮะ
ไม่ละห้าบาท
งาบาทก็กินจักสามไม้ก็พอสิบห้าบาท
มา
ลายบ่มีเงินจ่ายบ่
ปิดไว้ พอ เอฟ ซี ผลไลน์คอมเมนต์กระจุยกระจายจักไปใช้
เอามาหลายมือ ไปพอแล้วนะ พอแล้วนะเขาอยาก
ไม่อยากไม่เนี้ยเจ้าสาวเมนูเจ้าอยู่พุทธ เมนูเพิ่นลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย เมนูห้าลาบซอยปลา แตงเลย แตงแซง
อืม เอาอีกแม่ อืมไม่สวย เอามา
อืมนั่น
นี่ไงถุงก็มี แล้วก็กระเหลา
หืม
กระเหลา ที่นี่สีนี่นี่มันไม่หมกลายนะ
เริ่มใหม่เลย
อืมลงมา
เริ่มอีกแล้วเริ่มแตกเลย
ไม่หมกถั่วกินไหม ล้างเมื่อกี้ยัง
นางเหี่ยวนางฮุบเลยเถาเลย แตกเบิด
เดี๋ยวเราจะผู้เฒ่าเล็กน้อยก็แตกคือกัน หล่อ แตก
ลอกนี่ก็ลอก
แค่ที่อย่างบ่เป็นแตกแห้ง
เจ็บ
อืม ไปแล้ววันอืม
จะจะไปเอาอัน
อืม
ยางติ๋วมาติดอีกแล้ว
<laughs>
เศร้าเลย
อย่าเลย
เช้ารถ
มันติดผ้าห่มกับบ่เช้ากันหน่อยมึง
มันเหยียบมันเหนียวดูน้ำนุ่มนะ
มันลำค่ะเนาะ
แซ่บบ่ผู้เฮ็ด
พอมันอุ่น แซ่บ
ไปกินเจ้าคำเดียวนึงเนี่ย เป็นอยาก ก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แล้วมันสุกเนาะ
โอ้ยไปจุ่มควันเด้
ไปจนน้องก้น
จะรักคนในใจบ่
มีเสียงตรวจอย่าไปว่าทันที อืม
อืมเอาไปปลูกนี่เอาไปต้องกินนี่เดี๋ยวเอาไปปลูก เอามาไหมแม่
หึ
นั่นในถังดาวหยิบมา
อืม ท่านจอง
มีใครช่วยไปปลูก
เอามาตักอีกก่อน แกมีก่อนเด้อ ยัง ตอนมันเบิด
มันไปนี่ไปกันโอเคฮะ เอาลูกชิ้นละลายอยู่นี่นะพันได้กิน เนี่ยลือใช่
ที่ย่างบ่
อืม อืม เพิ่นมักแห้งผักอะไร
ผักผักยังก็ ข้าว
ภูเขา
ข้าวตอง
ภูเขาข้าวตอง
ผักข้าวทองบ่
อืม
ข้าวตองบ่
ภาษาทางฝั่งใต้เอิ้นข้าวตอง
อืมผักข้าวตองผักผู้ข้าว
ภูข้าวเนี่ย
ผู้ข้าวทอง มันข้าวไม่ใช่มันหอมหมดเลย
อืม กินกับข้าวปุ้นก็มัก
ต้มมันแซ่บ
มึง
น้ำผักลง
ว่าเฮ็ดจางอยู่แล้วว่ะ
กินเจอเข้าไป กินเข้าไป เออ
เป็นเงินเป็นคำจะหาบ่ได้
กินบ่
กิน
กินอยู่ ไฟห้าชิมอดเมื่อกี้ตักคุยมาเต็มเลย
ไปเบิ่งดู แด่บ่
แม่ไปดิ โอ้สีพอดีพอดีพอดี สีเหลือง
เช็ดแต่มาหีบเด้อ มันอยากดำ เสียบบ่
โอ้ยมันก็ไม่ได้ละ ไปละ
บ่ค่อยจะปิ้งมันจะปิ้งใช่ไหมอ่ะ
อืม
ทานเจ้าของ
หืม
ทานเจ้าอันนี้เห็ดนะ
อืม มันบ่แตก
ทานง่ายเลย
มันบ่แตกได้
ติดไว้ดะ ทานนี่แม่
มันน่านติดฐานตะพีนะมันก้อนใหญ่ มันติดไว้นี่นะ
มันเป็นฐานกะเด้
ว่าจะกวดอีกมื้อเช้านี่ปรากฏมันยังมีไผ่อยู่ หน่อยบ่ได้บ่ยุบ
จะลงเพิ่มบ่แม่
ต้องอีกเลย
ธุรกิจกับเรากินต้องฐานขายแต่ยังน้อย ครับ ผู้มันผู้เคยมาซื้อนำ
แม่เต่าบ่
ตายบ่ล่ะ
คือจะหาพัน หาพันกี่
เนาะ
มากิน
อืม อืม
อืมมันก็เสียงอยู่ไหม
อืม อืม จบไม่ต้องกิน
มักกินมักบวบ
อืม กินกระชือ
คือจะต้ม
อืม
ตัวบ่มีไปกินแล้วก็ที
กินเต็มที่ อืม ปึ๊บก่อน ชดก่อน
บ่เคยผิดหวังฝีมือตัวเอง
ผิดหวังผิดหวังแล้ว
หึ
ผิดหวังจะกินเนาะ
เป็นหยัง
อืมบอกอะไรบ่แหละไหนบอกเดี๋ยวถามเขาแม่
นี่ ปลูกได้แล้วนี่เนาะมันเลย
ได้
หากมันนี่ มันบ่แพ้ไก่ ไก่อันว่าแล้วสิเอาเหนียงไปตันไว้
น้ำมันลายนี่ไปหนึ่งนั่นมันแฉบ
อืม
ไม่ต้องหนึ่งนะแม่
บ่ได้นึ่ง แต่น้ำมันลายแล้วต้มหา
อันนี้อันเจ้าไปต้มแล้วน้ำมันหวานมันออกวะ
อืม อิ่มแล้ววัน
ปุ่นลองมึงดูแม่น
เฮ็ด
หืม
ข้าวข้าวกระปุ่นพูดกิน
กินมาได้
อิ่ม
บ่
อิ่ม
<laughs> ก็แล้วก็อยากกินบุ
หยุด
แนวหมัก
เทมันเบิดอ่ะ
บ่วง
กินอยู่ผู้เดียวบ่วงหาย มันไปเชียร์ลูกชิ้นเฮากันนะ นั่น ยึดมาอีกพักนะมันมีหากอยู่ อืม แบบเนาะ
อิ่มบ่อยากแล้วนอนรับบ่ได้
เนี่ยก็แม่
กินอิ่มแล้วบ่อยากนอนรับบ่ได้วะ
ย่านหยัง
บ่ย่านยังก็แล้วนอนรับบ่ย่านเนาะ
กินอิ่มแล้วบ่อยากว่าซั่น
อันนอนบ่รับบ่ย่านผี
คันนอนหลับแล้วบ่ย้านหยัง
คือว่าย่านคือว่า บ่แม่นติ
กินผู้เดียวก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกินผู้เดียวเพิ่น เฮาอยากนำอยู่ แต่เพิ่นเฮ็ด แซ่บเกิน
มันเป็นอะไร
แต่เจ้าเฮ็ดน่ะแซ่บ แซ่บเกิน ไปหน่อย
มันแซ่บ แซ่บเกินไปนะ มันอยากสมเกินนะ
อืม บ่ บ่เกี่ยวอัน เฮากินนั่นบ่ได้ กินบ่ได้หลาย
กินปลาบ่ได้หลาย
บ่แม่นเฮาถ้ากินลูกชิ้น
กินได้แต่ปู ปิดให้ในทิพเขาอิ่มละ
เจ้ากินผู้เดียวเจ้ากินผู้เดียว ไม่ได้ สอเพิ่นก่อน โอ้ อิหยัง โอ้สวยแจ้งเฮาไปตะความใช่ไหม
โอ้
ความบ่ได้นะความได้
ส่วน ส่วนกัน กวงกับกวงเรื่องนี้
อิ่มพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วสิ
เบิดทั้งอิ่มทั้งเบิด
ยังแต่น้ำ
แม่น
อืม มันกระหน่ำมา
ตุ้มเขาเอาเข้าในก่อน ตุ้มไปก่อน
แสดงว่าลูกชิ้นเพิ่นก็สิบ่เปลืองบ่ได้เพราะว่าเราอิ่มแล้ว
เฮากินผู้เดียว
บ่ปานใดสิ
อืม
โอ้คันเลย
ไปแล้วพี่น้อง